ลมแรงมากเลยทุกคน ตอนนี้ก็เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะ เพราะว่าต้นไม้ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแล้วล่ะ เราก็รีบทยอยตัดดอกลาเวนเดอร์ แล้วก็ เก็บเอาไว้ทำดอกไม้แห้งนะ เดี๋ยววันนี้เราจะสาธิตให้ดูนะคะว่าการทำดอกไม้แห้งจากลาเวนเดอร์ ทำยังไงง่ายมากเลยนะ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยนะทุกคน หลังจากเราตัดดอกลาเวนเดอร์มาแล้วนะ เราก็เตรียมยางรัดไว้เนี่ยนะ เพื่อที่จะ รัดดอกลาเวนเดอร์ แล้วเก็บไว้ในแจกันนะ เดี๋ยวเราทำให้ดู เอาวางไว้นี่ก่อน หอมหอมนะทุกคน เราคนหนึ่งแหละที่หลงไหลในดอกลาเวนเดอร์ หอมมาก เดี๋ยวขวัญให้ทุกคนดูนะว่าขวัญที่ลาเวนเดอร์ที่ขวัญปลูกมันมีอยู่2ชนิดนะทุกคน ชนิดนี้เรียกว่าFrench Lavender นะ ส่วน อีกอันหนึ่ง คืออันนี้จะเป็น English Lavender ความแตกต่างของมันก็คืออย่างนี้นะทุกคนEnglish Lavender เนี่ยสีมันจะเข้ม สีมันจะเป็นม่วงเข้มเลยนะ จะเข้มกว่า French Lavender ส่วน French Lavender ดูนี้สีมันก็จะอ่อนอ่อนกว่านะ แต่ว่าอันเนี้ย จะให้กลิ่นหอม เยอะมาก กลิ่นน้ำมันหอมจะหอมมาก ส่วนอันนี้ก็จะหอมแตกต่างกันไป English Lavender นี่ส่วนมากโซนที่ขวัญอยู่จะเป็นโซนที่5นะที่เป็นโซนหนาว มันจะทนต่อความหนาวหน่อยนะEnglish Lavender อันนี้ใช้ทำอาหารทำ พวก baking พวกcooking พวกอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นส่วนใหญ่เลยก็คือ English Lavender นะ เอาละทุกคนในที่สุดดอกไม้ของเราก็เสร็จนะ ดูนี่ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ที่ขวัญทำวันนี้นะ สียังสดอยู่เลย แล้วก็ ส่วนพวกเนี้ย เนี่ยที่มันแห้งไปแล้วเนี่ยขวัญทำไว้นานละขวัญช่วงฤดูร้อนขวัญเก็บมันตลอดเลย แล้วก็เอามา ใส่แจกันทิ้งไว้นะ มันก็จะ เริ่มแห้งแล้วก็เราสามารถเก็บไว้ได้นานมากเลยนะ เก็บได้เป็นปีเลยล่ะ จริงๆ ดอกที่แห้งแล้วน่ะนะ เราสามารถเก็บไว้ได้ตลอดเลยนะ มันก็ ถ้าเราไม่นำไปใช้อย่างอื่นนะมันก็สามารถเก็บไว้ได้ตลอดเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวขวัญให้ดูใกล้ๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมเดี๋ยวขวัญจะเอากล้องซูมให้ดูใกล้ๆนะ เนี่ยหอมมากเลยหอมตลบอบอวนไปทั่วห้องเลยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอันนี้ก็เป็นดอกแห้งแล้วนะขวัญเก็บไว้นานละตั้งแต่ช่วง ฤดูร้อนแล้วล่ะ ก็เก็บมาตลอด แล้วก็มาใส่แจกันทิ้งไว้นะ ง่ายๆเลย นี่อันนี้มันก็แห้งไปละ เราสามารถเอาไปทำชาร้อนได้นะ ดอกแห้งหรือไม่ก็เอาไป ใส่ขนมพวก baking อะไรได้ด้วยนะ อันนี้ที่ทำวันนี้นะ สียังสดอยู่เลยเห็นไหม สียังม่วงสดอยู่เลย เห็นไหมหอมหอมเนาะ เนี่ยแล้วก็อีกวิธีหนึ่งขวัญก็ เอามาห้อยไว้อย่างนี้ วิธีนี้ก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะ ที่ทำดอกไม้แห้งอะนะ แต่ต้องตัดก้านมันให้ยาวๆหน่อยอะนะ นี่ส่วนอันนี้ก็เป็นดอกไม้แห้งไปแล้ว บางส่วนนะ ขวัญเอาเก็บไว้ในห้องนอนน่ะนะ โอ้โห ทุกคน หอมมากตอนกลางคืนน่ะ เวลาได้กลิ่นมันแล้วนะ มันรู้สึกมันรีแลกซ์น่ะ
เราก็หวังว่าทุกคนจะได้เคล็ดลับดีๆ จากการทำดอกไม้แห้งของเราในวันนี้นะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยจ้า บ๊ายบายจ้า